สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งสถานที่นะมาแนะนำนะครับท่านผู้ชมนั่นคือหัวหินซาฟารีแอดเวนเจอร์พาร์คนะครับอยู่ที่อำเภอหัวหินนะ ที่นี่เขาก็เปิดมานานแล้วจริงๆนะครับก็เกือบจะสิบสองปีแล้วแต่ว่า ผมก็เพิ่งรู้นะพอดีมาเที่ยวนี้เราก็บอกว่าแฟนผมเขาก็บอกว่าน่ามาก็เลยนะพาครอบครัวมากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่จะเป็นยังไงนะครับว่า ข้างในสัตว์จะมีขนาดเยอะขนาดไหนนะครับและการแสดงโชว์ยังไงพร้อมกันแล้วไปรับชมพร้อมๆกันครับ ครับอันนี้เราก็มาเข้ามาที่ทางเข้าแล้วนะ ครับอันนี้ก็จะมีการแสดงต่างๆนะครับ โชว์ช้างโชว์งูจระเข้เสือ ขี่ช้างนั่ง ชมธรรมชาติก็มีถ่ายรูปกับเสืออะไรนะครับมีราคาบอก หมดเลย นะครับเข้ามาบริเวณด้านหน้านะครับก็คือจุดจำหน่าย บัตรเข้าชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อารมณ์ประมาณ meeting point นะ ใครมารอกันนัดเจอกันตรงนี้ครับก่อนที่จะเข้าไปชมข้างใน ครับเดินเข้าไปชมแล้ว ค่าเข้าชมนะครับ ก็คือผู้ใหญ่ท่านละสองร้อยห้าสิบเด็กก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ บรรยากาศผมว่าก็ทำดีเลยนะ โอ้สวยเลยอ่ะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้นะเป็นของเอกชนครับ ภายในก็ถือว่าร่มรื่นดีนะครับ มีการจัดสงจัดสวนให้ดู สวยงาม ดูมีความร่มรื่น ออกแบบเส้นทางนะครับเดินนี้ก็คือ ให้ เราได้ ทุกจุดเลย จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่รับภาพถ่าย สำหรับผู้ที่ถ่ายรูปนะครับ บริเวณนี้เขาก็ต้อนรับด้วยนกแก้วนะครับ ต้องบอกว่านกพวกนี้เขาก็เชื่องระดับหนึ่งนะเขาก็ไม่หนีไปไหน นี่ก็จะมี ถ่ายรูปกับลิงนะครับ บรรยากาศนี่ผมบอกได้เลยนะ เดินชมนี่สะดวกมากเลย ใครมีบุตรหลานนะครับ เอารถเข็นมานะ เข็นเข้ามาชมได้แต่ตอนแรกพอบอกว่าซาฟารีนี่ผมก็นึกว่า จะต้องนั่งรถนะ เข้าไปชม ปรากฏว่าสามารถเดินเข้ามาชมแล้วก็นั่งรถเข็นนะครับ เข็นบุตรหลานเนี่ย เข้ามาชมได้เลย อ่าจุดตรงนี้ก็จะเป็นกรงของยีราฟ ไม่ใช่ยีราฟม้าลายครับ อ๋อเขาจะมียีราฟกับม้าลายนะ ตรงจุดนี้เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีจุดจำหน่ายอาหารนะครับสำหรับเลี้ยง ม้าลายด้วย เสร็จจากม้าลายเดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปกันนะครับเมื่อกี้ก็บอกว่ามียีราฟแต่รู้สึกว่าเหมือนยีราฟนอนกลางวันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไม่ออกมาโชว์ตัวเลย
Which one?
สถานที่ต่อมาตรงนี้นะครับก็จะเป็น บริเวณ ที่เลี้ยงช้างนะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดแสดงช้างด้วยครับ น่าจะหมดรอบไปเมื่อสักครู่เมื่อกี้ การแสดงครับเพิ่งเสร็จไป บริเวณตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ให้อาหารหมูกัน โอ้ก็มีคนมาเยอะแยะเลยนะ รอให้อาหารหมูกัน
Ну, Давид, ты чё? Ну, держи, я что ли буду держать? Держи сам. Держи, держи.
บรรยากาศนะครับโอ้โห ร่มรื่นนะครับ บ่ายๆนี่แบบ แทบจะไม่อยากจะดูอะไรแล้วเนี่ยผมอยากจะนอนเลยเพราะว่าบรรยากาศเขาทำได้ดีมากเลยร่มรื่นมากเลย อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ อ่าจระเข้แล้วงูครับเป็นส่วนโชว์
哎呀哎呀，哦，ไปเลย You want to hold? Yeah. Yes.
เป็นไงครับสามารถจับได้เลยนะครับจระเข้อย่างนี้อ่าเจ้าหน้าที่เขาให้บอกให้เราจับอุ้มได้ด้วยเลย
ต่อทีได้เลยนะครับในรอบนี้ครับอยากจะจับขับ นิ่งๆอยู่เฉยๆมาเลยครับหนึ่งตัว ให้จุดไปเช็คตัวต่อไป
ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงโชว์นะครับ
ตัวไหนดูตัวไหนร้ายก็แนะนำเลยขึ้นมาก็เดินขึ้นมาทีละตัวทีละตัวครับ
ระหว่างคนกับจระเข้นะครับซึ่งต้องบอกก่อนนิดหนึ่งว่า หนูๆที่ดูแล้วนี่อย่าไปเลียนแบบนะครับเพราะว่าผู้ที่แสดงเนี่ย
โชว์ใจเย็นๆใจร่มร่ม
เป็นผู้ที่ผ่านการฝึกฝนนะครับมาอย่างเชี่ยวชาญแล้ว
ตัวแต่ละตัวมากครับพบตัวต่อไปครับไซส์เล็กไซส์น้อยครับดีมาดูว่าจะน่ารักขนาดไหนครับเดี๋ยวให้ครูทองเราแยกจระเข้ออกจากกันซะก่อนรวมไร้กันเกินไปอันตรายต้องแยกให้ห่างกันไว้เพื่อความปลอดภัยครับ กับครูทองจะเสนอโปรแกรมในฉากแรกจะเสนอโปรแกรมอะไรดีครับ
ฉากแรกโปรแกรมแรกมาดูว่าจระเข้ตัวนี้ดุหรือไม่กับ first โปรแกรมทดสอบความไวจะใช้มือนิ้วทั้งห้าครับ I will try with my hand Put inside crocodile mouth.
ว้าวกับฉากแรกทดสอบความไวใช้มือเข้าปากจระเข้ดู ทดสอบด้วยการใช้มือกับยัดเข้าปากจระเข้ดูมาดูว่าจระเข้จะดุจะร้ายหรือไม่กับฉากแรกเอาเช็คจระเข้โอ้ใจเย็นๆใจร่มๆโอ้โหครับดูจากแรงกัดพร้อมแล้วที่เราไปดูไปชมครับ
ดูแลอารมณ์ไม่ดี
โชว์ตัวนี้อารมณ์ไม่ดี
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนให้เขาใจเย็นลงก่อน
เตรียมตัว
เปลี่ยนดีกว่าแล้วตัวไหนดี
มาดูตัวนี้ก่อนดีกว่า This one.
เอาเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกับไซส์เล็กไซส์น้อยกันก่อนครับให้น้องมะม่วงใจร่มลงก่อนครับเดี๋ยวเราไปดูครับที่น้องส้มโอมาดูจะน่ารักหรือไม่กับจระเข้ตัวนี้ครับแย่ซ้ายแย่ขวาเดี๋ยวเราดูครับทดสอบความไวใช้มือกระปากจระเข้ดูใครจะไวใครจะเร็วจระเข้พร้อมคุณหมอพร้อม เอา
ขอผู้ช่วยด้วย
เชื่อตัวนี้ไม่น่าไว้ใจเหมือนกันนะขอผู้ช่วยผู้ช่วยอยู่ไหน
นี่ไง
เฉยอยู่ตรงนี้ไปช่วยหน่อยช่วยทำอะไร
ช่วยจับหางโฮด้วย
เพื่อจะให้เราจับหางจระเข้ไว้นะจับให้ดีๆนะจับให้แน่นๆนะไม่ใช่จิ้งจกนะเอาเดี๋ยวเราดูกับคุณตองทดสอบความไวครับนำมือกระปากจระเข้ เอาเลยครับเช็คอีกทีเช็คอีกครั้งจับให้ดีๆดึงให้แน่นๆถ้าจับไม่อยู่ดึงไม่ไหวก็ปล่อยไปเลยก็ได้
ปล่อยมาทำไมจับให้ดี
โชว์ปล่อยไปได้นะต้องจับให้ดีนะอย่าปล่อยไปเด็ดขาดนะเออจับเอาไว้ดึงเอาไว้จระเข้พร้อมคุณหมอพร้อมไปดูไปชมเลยครับกับไม่กับดู ชับชับไม่กัดอีกที ชับชับไม่กัดครับแล้วบอกแล้วบอกแล้วว่าไม่กัดได้ยังไงนิ้วขาไปแล้วนิ้วขาไปแล้วเพราะอะไรไหมขาไปแล้ว ที่ไหน ยังไม่ขาดไม่หายครับโนแขนซ้ายคุณหมอพร้อม วิ่ง กัดไม่กัด ชับชับไม่กัด อีกที่ ชับครับแล้วรอบนี้ขาดแน่นอนขาดแล้วนิ้วขาดไปแล้ว ไหน ยังไม่ขาดก็ two one let's go จุ๊บจุ๊บ แล้วก็โบกมือ bye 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 คุณหมอพร้อมแล้วโชว์ลีลาหน่อยครับ Music Dancing Show
ครับเสร็จจากดูโชว์จระเข้แล้วผมก็จะไปจุดอื่นต่อก่อนนะครับ อ่ะจริงๆนะก็ยังไม่จบหรอกเขาก็แสดงนานเหมือนกันนะแต่พอดีผมอยากจะมาดูรอบๆนะครับบริเวณนี้ว่าเขามีอะไรบ้าง บรรยากาศโอ้โห เขาลงทุนมากเลยนะครับตกแต่งสถานที่ได้ดีมากเลย อ๋อบริเวณตรงนี้ก็คือ จุดที่ เทียบช้างนะ ช้างมาแล้วก็เดิน ตัวสถานที่นะครับเขาก็อยู่ในหุบเขานะครับ บรรยากาศก็เลยทำให้แบบดูแล้วแบบ สมจริงสมจังนะแล้วก็ สัตว์ที่เขาเลี้ยงในนี้จะได้ไม่เครียดด้วยเพราะว่าถ้าอย่างเป็น สวนสัตว์ที่กรุงเทพเนี่ยเขาดินอ่ะบอกเลยว่าเอาสัตว์มาอยู่ในเมืองเนี่ยบางทีสัตว์เองก็มีความเครียดเหมือนกันนะครับ มีแต่กำแพงรอบด้าน แต่อย่างเนี้ยเขาก็ยังเห็นนะทิวทัศน์มีป่ามีเขาด้วย ครับตอนนี้ผมก็กำลังจะพามาในส่วนของการแสดงเสือนะครับก็คือต้องข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งที่นี่เขาจะมีสองฝั่งนะครับ นี่เราก็จะมาดูเสือกันแล้ว ก็เป็นสัตว์ดุร้ายนะ พื้นที่เขาก็เลย รั้วรอบขอบชิดหน่อย ก็มีทั้งนกนะครับ นกก็มีเสือก็มี อันนี้ก็เสือโคร่งขาวนะครับ อ๋อ นอนอยู่ข้างใน เหมือนลูกแมวเลย ตัวใหญ่มาก นี่ก็ไปกรงนกแต่ผมหานกไม่เจอ ในโซนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าพื้นที่นะก็จะต่างจากตรงนั้นนิดนึง มันก็จะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่า ทางเดินค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ปรับระดับเรียบร้อย เข็นรถกันสบาย เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆกันนะครับ บริเวณโซนนี้กันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูการแสดงนะครับ อ่า นี่ครับ นี่นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาดูแลด้วยนะครับ แล้วเราเข้าไปถ่าย เขาก็จัดพ็อปไปเรียบร้อยเลยนะครับ อ่า ที่นี่ อ่า อุปกรณ์แคมปิ้งเหมือนอยู่ในเขตป่าซาฟารีเลย
โอเคแล้วมองกล้องครับมองกล้องพี่ผู้ชายนะ โอเคมองกล้องนี้นะคะหนึ่ง หนึ่งสองสามมองกล้องไว้นะมองเขา
อ๋อ ยีราฟอยู่ทางนี้นะครับ เมื่อกี้ ที่ผมไปดูอ่ะ ที่ไม่เห็นนะ นึกว่ายีราฟเขานอนกลางวันก็ไม่ใช่นะ เขาเอามาอยู่โซนนี้ ก็พื้นที่เขาก็ทำดีนะครับ ก็รั้วรอบขอบชิด ก็เรียกว่าโซนนี้ก็เป็นโซนที่ สัตว์ป่าไม่ดุร้ายเท่าไหร่ ก็จะเห็นนะครับ มีรถจี๊ปนะ สไตล์ จี๊ปซาร่า จี๊ปซาฟารีอย่างเงี้ย นะ พามาที่ อ๋อ โอ้โห นี่ ให้อาหารแบบยีราฟแบบใกล้ชิดมากเลย อืม เข้าไปอย่างนี้ อารมณ์นี่เหมือน <coughs> เหมือนอยู่แอฟริกาเลยนะครับ อืม คือยีราฟเข้าถึงตัวเราได้เลยอ่ะ อ๋อ นี่เขาก็จะมีนะครับ ให้ยีราฟมาดื่มน้ำนี้ได้ มีจุด ก็เรียกว่าเขาจัดวางเลยเอาค่อนข้างดีเลยนะครับ อย่างนี้ก็จะมีเสือโคร่งไซบีเรีย แต่ตอนนี้ผมไม่เห็น ผมไม่ไม่รู้ว่าเขานอนอยู่ในกรงด้านในอีกทีนึงหรือเปล่า เพราะบางพื้นที่ในนี้ผมเห็นเขากำลังปรับปรุงพื้นที่ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะขยายหรือเพิ่มเติมอะไรนะครับ ก็เรียกว่าเขาพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศนะครับ เนี่ยเขาก็จัดมุมไว้อย่างเนี้ย นี่ถ้าเราซื้ออาหารยีราฟมาเราก็มานั่งชิวๆตรงนี้นะครับ แล้วก็รอยีราฟมารับอาหารจากเรา <coughs> อันนี้ก็เป็นกรงเสือโคร่งเบงกอล มีบ่อน้ำบ่อน้ำ แต่ก็ยังไม่เห็นนะครับ นี่เขาก็จัดไว้ก็สวยเลยนะ ใครชอบถ่ายรูปนะ <coughs> ครับบรรยากาศ อ่าข้างในนี้นะครับก็จะเป็นอัลปาก้านะครับ โอ้สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้ใกล้ชิดขนาดนี้เลยครับตอนนี้เราก็จะมาดูการแสดงโชว์เสือกันแล้วนะครับ เข้าถ้ำเสือกันแล้วสำหรับผู้ที่มีความสนใจนะครับจะมาชมการแสดงและก็มาดูสัตว์นะครับ ที่นี่เขาก็เปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นเลยนะครับ ก็พิกัดนะครับห่างจากตัวเมืองหัวหินนะครับมาประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรสามารถปักหมุดมาได้เลยนะครับ ก็ขอเน้นย้ำอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของค่าเข้าชมนะครับ สถานที่นี้ก็คือรวมกับการแสดงโชว์เป็นที่เรียบร้อยนะ จะมีโชว์ได้สี่อย่างนะครับ ที่เราได้ชมฟรีก็คือ โชว์ช้าง โชว์เสือ โชว์จระเข้ แล้วก็โชว์งูนะครับ ในส่วนของการถ่ายรูปนะครับ ก็จะเป็น อ่าเป็นบริการเสริมนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม อันนี้อยู่แล้วแต่นะครับว่าจะถ่ายรูปกับอะไร เช่นอัลปาก้า ให้อาหารยีราฟนะครับ ที่นั่งรถเข้าไปนั้นนะครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มารับชมการแสดงของเสือนะครับ ต่อกันเลย
That's so nice, Nana. Yeah, please show your talent again to girl. Everybody like it, girl. Okay, get ready your camera. Get and Nana. Come on, let's go, girl. Okay, that's good, girl. Wonderful girl, Nana. Thank you very much. Naki, your next to your friends. <laughs> Okay, absolutely. Our jumper, she's the white tiger named Tiger. Get ready, your camera. She jumps so fast. Tiger, get ready and let's jump. Wow, that's so great. Again, girl, jump. Very nice again, Tiger. Thank you very so much for clap your hands again. And thank you for our great work. Your mission complete. Get back to your position, good girl. The nature of tiger, they are very strong for jumping. They can jump so high and they can jump so far away from their predator.
ก็ต้องบอกว่าเสือที่นำมาแสดงโชว์นะครับ ก็เป็นเสือที่ได้รับการฝึกฝนมาแล้วนะครับ ลดความดุร้ายไปได้ระดับหนึ่งเลย นะครับ การแสดงโชว์เขาก็จะเน้นนะครับ การแสดงโชว์ที่น่ารักน่ารักนะครับ ไม่มีที่หวาดเสียวหรืออันตรายนะครับ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยมานั่งดูด้วยนะครับ ดูแล้วก็เพลิดเพลินตาเพลิดเพลินใจดีเหลือเกินนะครับ
You are so sexy girl. Thank you, Paula. Thank you everybody for And supporting again. Oh yeah, Mister C. One, let one.
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการแสดงโชว์เสือนะครับ ครูฝึกก็จะสั่งให้เสือเนี่ย มายกมือนะครับบ๊ายบายกับนักท่องเที่ยวนะครับ หลังจากนั้นก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับ ก็คือยืนบริเวณด้านหน้าของเวทีการแสดงโชว์นะครับ ไม่อนุญาตให้เข้าไปด้านในนะครับ เพื่อป้องกันความปลอดภัยไว้ก่อน
That's very lovely again. Thank you very so much. Thank you for our trainer team, Mister C, Mister Lenny, and Mister Mike. Thank you for all. That seems to be the great way to keep our fun going. Your team will encourage to our performer. Thank you for your teams. Thank you for your kindly. Enjoy your day. Enjoy your time. Good luck and goodbye. การแสดงของเราจบลงแล้วนะคะคุณ
เป็นไงกันบ้างครับกับหัวหินซาฟารีแอดเวนเจอร์แคมป์นะ ก็บอกเลยว่า เป็นอะไรที่ผมคาดไม่ถึงนะครับ ว่าหัวหินจะมีแบบนี้ด้วยแบบ สวยมากต้องบอกเลยว่าสัตว์ก็โอเคนะ แล้วบอกว่าการจัดการของที่นี่ค่อนข้างดีเลยนะครับ มีการให้อาหารแบบธรรมดาก็มีหรือว่าจะเป็นเหมารถนะ ขับรถเข้าไปนะเพื่อให้อาหารยีราฟนะครับ แบบส่วนตัวเลย private เลย มีเจ้าหน้าที่ถ่ายรูปให้ด้วยนะครับแต่นี่ก็คือไม่รวมค่าบริการในการเข้าชมนะ เป็น option พิเศษนะครับ หรือว่าการถ่ายรูปกับเสือ อะไรอย่างเงี้ย เสือชีต้า เสืออะไรเงี้ย ก็มีนะเสือโคร่งอะไรเงี้ย หรืออัลปาก้า ก็คือมีบริการถ่ายรูป แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ ว่าคือเป็น option เสริมนะ ถ้าใครต้องการรูปเพิ่มนี่ก็คือก็เสียเพิ่มนะครับ ส่วนรายละเอียดไงเดี๋ยวแล้วแต่นะว่าช่วงฤดูเขาจะเป็นราคาเท่าไหร่ยังไงก็สามารถติดตามได้นะครับ ก็บอกเลยว่าถ้ามาหัวหินแล้วมีโอกาสนะแนะนำนะครับ ควรจะแวะมาหน่อยนะครับ เพราะว่าบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามช่อง LungMook Channel นะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับสาระดีๆ คลิปอะไรที่แบบพาไปเที่ยวที่แปลกๆใหม่ๆนะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องนะครับหาคลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ